สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่เมื่อวานติดน้ำหอมหน้าร้อนอีก ห้า ตัวเอาไว้นะคะ mssniffnsnitch นะคะ หรือว่าชื่อเต็งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงน้ำหอมตัวที่ หก กันเลยค่ะ นี่เอ่ย จากบ้าน Hermès นะคะ ชื่อว่า Eau de Rhubarb นะคะ Rhubarb คืออะไร เมื่อก่อนนี้ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ จนเพื่อนเนี่ยชวนไปทานข้าวบ้านแล้วก็ทำพาย rhubarb ให้กินนะคะ rhubarb เนี่ยจะมีก้านสีแดงๆยาวๆนะคะ เหมือนกับเหมือนก้านของใบบอนนะคะ หรือว่าที่ เอ่อเหมือนก้านของต้นโชนหรือต้นออดิบนะคะ เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้ rhubarb มาทำแกงเหลืองแทน แต่ถ้าที่เมืองไทยเนี่ยนะคะ rhubarb ก็ ไม่มีไงมันแล้วมันมีรสชาติเปรี้ยวมาก ก็ทำให้น้ำแกงเหลืองเนี่ยมี รสชาติเปรี้ยวเหมือนแบบเหมือนแกงส้มบ้านเราแค่ว่าไส้โชนไส้ออดิบเนาะโชนเป็นภาษาพังงาภูเก็ตออดิบก็นคร กับสุราษฎร์อย่างเงี้ย rhubarb ก็คือโชนดีๆนั่นเองที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วด้วยความที่เขาเปรี้ยวเนี่ยเขาสดใสมากเขาเเขาก็ทำให้น้ำหอมเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นหน้าร้อน แล้วก็ตัวโน้ตในใน Eau de Rhubarb เนี่ยมีแค่ สาม ตัวเองค่ะ ก็คือมี rhubarb มีเบอร์รี่ผลไม้หน้าร้อนนะคะ แล้วก็มีมัสนะคะ มัสเนี่ยช่วยตัดให้ rhubarb เนี่ยไม่เอ่อเป็นรสชาติที่แบบเปรี้ยวจี๊ดเกินไปนะคะ มัสทำให้มันกลมกล่อมขึ้นมา แต่ว่าขวดนี้นะคะ มันเป็น eau de cologne มันก็จะไม่ทนเท่าไหร่นะคะ อยู่ได้สัก ในผิวเต่งนะคะ ไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะคะ อืมมันหอมมากเลย เหตุผลที่ที่ต้องซื้ออ่ะเพราะว่าเขาเปิดมาดีมาก ไม่มีน้ำหอมตัวไหนที่เหมือนตัวนี้เลยค่ะ ทั้งหมดที่เคยดมมาคือ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีโน้ต rhubarb ไงรู้สึกว่าเดลิน่าจะมีแต่ว่าก็ทำไม่ดีเท่าตัวนี้นะคะ สิ่งที่น่าเสียดายคือเขาเป็น eau de cologne กลิ่นก็เลยหายไปเร็วมากก็เลย ก็เลยแบบต้องเติมอ่ะ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ตกอันดับมาอันดับที่ หก ไม่งั้นจะไปอยู่ต้นๆเลยนะ เพราะว่ากลิ่นเขาดีมากจริงๆ แล้วพอ dry down เนี่ยเขาจะหวานขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ พูดถึงผลไม้รสเปรี้ยวแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็คืออันนี้เลยค่ะ จากเอ่อ Atelier Cologne ค่ะ ชื่อเขาเป็น Atelier Cologne แต่ว่าตัวน้ำเขาเป็น Eau de Parfum นะคะ เป็น อี ดี พี นะคะ กลิ่นชื่อว่า Pacific Lime นะคะ Pacific Lime ก็คือมะนาวสีเขียวเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาบอกว่าได้มาจากเม็กซิโกนะคะ แล้วก็มีมะนาวสีเหลืองจากอิตาลี แล้วก็จะมีมะพร้าวจากฟิลิปปินส์ แล้วก็จะมี spearmint นะคะ ก็คล้ายๆกับเพปเปอร์มินต์เนี่ยแหละค่ะของอเมริกา แล้วก็ยังจะมี ยูคาลิปตัสจากจีน เป็นไง โน้ตส่วนผสมน่าสนใจใช่ไหม ทำให้กลิ่นเนี้ย blend กันได้สวยงาม จะเปรี้ยวอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะคะ คราวนี้มาเรื่องของกินอีกแล้ว ทุกอย่างต้องของกิน เอ่อ เวลาใช้น้ำหอมตัวนี้ครั้งแรกตอนฉีดนะคะ คือกลิ่นมันเปรี้ยวก็จริงแต่ว่ามันมีความ butter มีความเข้มข้น ของมะพร้าวเข้าไปในในตัวกลิ่นนิดหน่อยทำให้นึกถึง key lime pie ก็คือชีสเค้กที่มันมีมะนาวผสมอะไรเงี้ยถ้าแบบ เอาจริงๆก็คือเหมือนฟลอริดา key lime pie เลยรสชาติแบบเปรี้ยวหวานมันกำลังดีนะคะชอบมากขวดนี้แค่สามสิบมิลค่ะจริงๆอยากได้ขวดใหญ่ๆแต่ว่ามันมันหายากเหลือเกินแล้วก็ เหมือนกันกลิ่นเนี่ยหายไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังดีกว่า Hermes นิดนึงนะคะก็ยังทนกว่ากันนิดนึงฉีดเยอะๆได้ไม่รบกวนใครแล้วก็มีแต่คนชมเพราะว่ากลิ่นมันหอมหวนมากมันแบบ ทั้งเปรี้ยวทั้งแบบกลมกล่อมอ่ะกำลังดีจริงๆแล้วบ้านเนี้ยดีมากเลยค่ะแนะนำสนับสนุนมากเลยแต่ ไม่ค่อยจะทนสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะพอตะกี้มารูบาบแล้วเนาะ มา มะนาวแล้วนะคะต่อไปก็จะมาที่ สับปะรด ยานัดงงไหมคะแถวบ้านเรียกว่ายานัดนะคะสับปะรดเอ่อน้ำหอมตัวนี้ชื่อว่า Tamarindo มาจากบ้าน Memo Paris นะคะเต๋งเนี่ยได้มีโอกาสลองน้ำหอมตัวนี้ตอนที่เดินอยู่ในห้างที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พอเดินเดินอยู่เนี่ยพนักงานขายก็มาถามเราว่าเออ พี เอ นะ พี เอ ก็มาถามเราว่าเอออยากได้อะไรพิเศษไหมเงี้ยเราก็บอกว่าอืมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไอมาจากเมืองไทยอ่ะเขาก็เลยบอกว่าโอ้บ้านอยู่เนี่ยมันร้อนแล้วก็มีความชื้นเยอะเดี๋ยวไอจะแนะนำน้ำหอมตัวนี้ให้ ขึ้นมาเลยเขาแนะนำมาสามตัวแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกเพราะว่ามันมันเพิ่งออกใหม่นะคะตัวนี้ออกมาในปีสองพันสิบแปดนะคะ เอ่อพอเราลองฉีดเนี่ย หาที่ลองอีกแล้ว หอมมากอะ่ะคือเปิดมานะคะโน้ตเขาเนี่ยมีสับปะรด นะคะแล้วก็มีเอ่อพัชชูลี่นะคะแล้วก็มีเอ่อ ดอกมะลิ แล้วคำว่าทามารินโดเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยตอนแรกตอนแรกตัวเองยังไม่รู้เลยคิดว่าอ๋อสงสัยเป็นน้ำหอมแบบเออแนะนำให้คนเอเชียอย่างเราเพราะว่าคือน้ำหอมมะขามหรือเปล่ามีส่วนผสมของมะขามหรือเปล่าเพราะว่ามะขามคือ tamarind ใช่ไหมคะจริงๆแล้วผิดพอไป Google ปุ๊บ Tamarindo เป็นเกาะเกาะหนึ่งที่ ประเทศคอสตาริกานะคะ Memo เนี่ยเขาจะทำน้ำหอมเป็นหลายคอลเลกชันบางคอลเลกชันก็จะเป็นหนังนะคะซึ่งฮิตมากเลยเนี่ยถ้าเกิดดูในบล็อกเกอร์เมืองไทยเนี่ยจะชอบมากเลยรุ่นหนังซึ่งเต่งไม่ชอบเลยรู้สึกว่ามันมึนมันอื่นแต่ว่าผู้ชายอาจจะชอบนะคะคอลเลกชันที่เต่งชอบมากเลยคือคอลเลกชันนี้นะคะ Grain Vagabond นะคะอันเนี้ยคือแปลว่า คอลเลกชันนักเดินทางที่แบบ grain อะในเนี้ยคิดในใจว่าน่าจะเป็นพูดถึงสื่อถึงทรายนะคะคือมีรุ่น Tamarindo ที่เปิดด้วยสับปะรดแบบสดชื่นมากแล้วก็จะกลายเป็นดอกไม้ขาวซึ่งแบบเซ็กซี่อ่ะแล้วก็ไปไหนก็คนชมเยอะมากจริงๆซื้อน้ำหอมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้คนชมเลยนะเพราะว่าชอบเองแต่ปรากฏว่าเออได้ได้ผลตอบรับที่ดีนะคะนอกจาก Tamarindo เขายังมีอีกรุ่นหนึ่งคืออีฮาโดเมลนะคะซึ่งได้แรงบันดาลใจจากประเทศบราซิลก็ชอบเหมือนกันแล้วก็อีกอันนึงนะคะคือ เคดูซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะก็น้ำหอมพวกนี้มันก็จะทะเลอยู่แล้วแหละเขาก็บอกแล้วว่าเขาได้ inspiration มาจากไหนนะคะแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราชอบเขียนเราเขียนไปบอกเขาทุกทีเลยนะคะเต็งจะบอกว่าน้ำหอมเนี่ยชื่อทามารินโดแต่ you เปลี่ยนชื่อเป็นภูเก็ตได้ไหมเพราะว่ามันเป็นบ้านเกิด I แล้วก็กลิ่นมันเหมือนกับบ้านเกิด I เลยอ่ะนึกถึงสับปะรดภูเก็ตเลยอ่ะนึกถึงดอกมะลิตามบ้านๆคือใช้แล้วรู้สึกคิดถึงบ้านอ่ะ บอกเขาหลายทีเลย <laughs> เวลาเขียนในเพจเพจเอ่ออินสตาแกรมหรือว่าเอ่ออีเมลไปหาเขาก็จะบอกเปลี่ยนชื่อเถอะหรือว่า you ตั้งชื่อน้ำหอมใหม่ที่เป็นชื่อของบ้าน I ได้ไหมอะไรเงี้ย อ่ะตัวต่อไปเลยนะคะ หากจะพูดถึงน้ำหอมแล้วเนี่ยนะสิบตัวของหน้าร้อนเนี่ย ถ้าเราถ้าเราลืมพูดไปหนึ่งบ้านเนี่ยจะโกรธกันไหมก็เลยคิดว่าอืมต้องหาอะไรจากบ้าน Chanel มา นี่ค่ะ Chanel Allure อี ดี ที แล้วทำไมจะต้องเป็น Allure นะคะ Chanel ตัวอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเขาสร้างให้คนเมืองมากคือหมายถึงว่าเขาก็จะเป็นกลิ่นแบบว่า City Life ไปเอ่อไปทำงานไปกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ Allure เนี่ย เป็นน้ำหอมในในคอลเลกชันพวกนี้นะคะสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะกลิ่นเขาอ่ะก็จะไม่ไม่ modern เหมือนคนอื่นแต่ก็ไม่เชยเหมือนกันนะคะกลิ่นกลิ่นเขาเนี่ยเรียกว่า timeless คืออยู่ได้ตลอดเวลาเพราะว่าอีกแล้วล่ะค่ะ <coughs> ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามีเลมอนเหมือนเดิมถ้าอะไรที่มีเลมอนมันก็จะสดชื่นขึ้นมานะคะแล้วก็มีวานิลานะคะแต่ด้วยความที่เป็น Chanel เนี่ยเอ่อมันก็จะให้ความรู้สึกเอ่อ luxury มากกว่าตัวอื่นนะคะแต่ถามว่ามากกว่า Memo ไหมก็ไม่นะก็พอๆกันนะคะเอ่อ แต่ตัวเนี้ยสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก รุ่นใหม่ๆเนี่ยเวลาไปลองที่ห้างเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยทนแต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นปีมันเป็นของปีเก่าก็ก็ทนดีนะคะน้ำหอม Chanel หลังๆเนี่ยแต่ไม่ได้ถูกใจกับเขามากนะคะโอ้ไม่รู้ Chanel จะว่าหรือเปล่าเพราะว่าราคาสูงมากแล้วก็ไม่ค่อยติดไม่ค่อยฟุ้งนะคะอยากจะบอกว่า Allure เนี่ยโดยเฉพาะตัวนี้เป็น อี ดี ที นะคะแต่มี อี ดี พี ด้วย อี ดี พี เนี่ยเหมือนกับเป็นแม่ของทุกสถาบันแม่เกเบรียลแม่โคโคมัตโมเซลนะคะแม่ Chanel Chance นะคะทุกอันเลยอ่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นเป็นต้นแบบของน้ำหอมยุค modern นะคะแต่ว่าตัวนี้เป็น อี ดี พี ก็เลยสดชื่นขึ้นมาหน่อยสามารถใช้ไปทะเลได้กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเอ่อคิดมากเลยว่าจะเลือกน้ำหอมอะไรดีเป็นตัวที่สิบเพราะว่าจริงๆแล้วชอบอันนี้มากค่ะ น้ำหอมจากบ้าน Commodity นะคะชื่อว่า Nectar แปลว่าน้ำหวานจากกลิ่นเกสรเนี่ยนะคะแต่ว่าชอบยังไงก็ไม่เท่าอันนี้ ไม่อยากจะพูดน้ำหอมจากบ้านเดียวกันสองตัวเลยแต่ว่าทนไม่ได้เพราะว่าบ้าน Stranger Perfumery เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ดีมากอ่ะคือแบบ คือต้องพูดถึงอะค่ะ อันนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งออกมาปีนี้นะคะ คุณปรินทำได้ดีมาก ชื่อว่าคีระคีระนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับ sparkling uh, sparkling light in the city of Japan หมายถึงว่าแบบเหมือนความสดสว่างสดใสไฟอยู่ในเมืองญี่ปุ่นตอนคืนนึกถึงไปเที่ยวโตเกียวตอนกลางคืนหน้าร้อนเนาะมันร้อนก็จริงแต่ว่ามันให้ความรู้สึกว่าแบบ มันสดชื่นแล้วก็มันมันมีความสุขอะในฤดูร้อนเนี่ยน้ำหอมตัวนี้พิเศษมากเพราะว่าแต่ไงอยากได้น้ำหอมของคุณปรินมากเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็เลยส่งไปถามเขาว่าเนี่ยอยากได้มากเลยน้ำหอม summer เพราะว่ามันเหมาะกับเรา เราอยากได้หลายอันเลยเนี่ยอธิบายเขาไปเขาบอกว่า เอออยู่ต้องลองลองคีระคีระในใจเราแบบอะไรเนี่ยไม่เห็นน่าสนใจเลยโน้ตอะไรก็ไม่รู้ปรากฏว่าพอได้มาเนาะ อืมพอได้มาแล้วแบบ Amazing อีกแล้วทำไม Stranger Perfumery นี่ได้ทำของได้งดงามได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเปิดออกมาเนี่ยมีความแพรมีความแอปเปิลมีในเนี้ยเขาบอกว่ามี ambroxan นะคะเวลาใครอ่านเรื่องน้ำหอมเนี่ยเห็นคำว่า ambroxan เนี่ยก็คือกลิ่นสังเคราะห์ที่ทำให้เหมือนกับ ambergris นะคะ ambergris ก็คืออ้วกปลาวาฬเนี่ยแหละแต่มันแพงมากเขาก็เลยต้องหาวิธีสังเคราะห์เอานะคะแล้วก็มี Hedione นะคะก็คือกลิ่นสังเคราะห์ที่มาจากพวกมะลินะคะ ซึ่งก็ใช่แหละผสมผสานมาได้อย่างดีเลยแล้วก็ อีกแล้วน้ำหอมคุณปรินคือพาเราไปเดินทางในที่นั้นๆนะคะแต่เนี่ยในชีวิตมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นหนึ่งครั้งแล้วก็ไปตอนหน้าร้อนเพราะว่าตั๋วเครื่องบินเขาถูกมาก พอไปปุ๊บเนี่ยก็เห็นนะว่าเออญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบทั้งทันสมัยทั้งธรรมชาติทุกอย่างลงตัวกันพอดมกลิ่นเนี้ย มันทำให้เรานึกไปเมื่อสิบปีที่แล้วอะที่เราต้องขอวีซ่าไปประเทศญี่ปุ่นอะแล้วทำให้เรารู้สึกแบบมันใช่เลยแล้วมีกลิ่นแพรกลิ่นกลิ่นแอปเปิลเนี้ยเพราะว่าประเทศเขามันมีความน่ารักอยู่เนาะแพรกับแอปเปิลเนี่ยจะทำให้น้ำหอมเนี่ยดูเด็กลงเนาะ อ่ะสรุปเลยทั้งหมดสิบกลิ่นที่เอามาฝากนะคะวันนี้อีกห้ากลิ่นนะคะหวังว่าทุกคนน่าจะได้ไปลองกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะชอบเมืองไทยเนี่ยหน้าร้อนยาวนานมากเลยไม่ใช่แค่แบบ สามเดือนเหมือนที่อื่นเพราะฉะนั้นซื้อน้ำหอมหน้าร้อนมาแล้วคุ้มค่ะใช้ได้ยาวทั้งปีเลยค่ะทั้งกลางวันกลางคืนไปไหนก็ไม่รบกวนใครนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะหรูหราแบบกลางคืนหน่อยก็ฉีดเข้าไปให้เยอะๆค่ะกลางวันก็เบามือนิดนอกจากอยู่จะไป outdoor ไปทะเลก็ฉีดไปเลยไม่ต้องเกรงใจใครนะคะโอเคอย่าลืมติดตามกันนะคะ Miss Sniff and Snitch นะคะทั้ง Instagram ทั้ง Facebook นะคะทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ